ต้นกำเนิดต้มยำกุ้งอาหารประจำชาติของประเทศไทยที่แสนอร่อย มันมีที่มายังไงไปฟังครับ เชื่อกันว่าถือกำเนิดในภาคกลางของประเทศไทย ดินแดนที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยกุ้งแม่น้ำในอดีต แม้จะไม่มีช่วงเวลาที่บันทึกในประวัติศาสตร์ที่มันแน่ชัด แต่หลายฝ่ายเนี่ยเชื่อว่าต้มยำกุ้งเนี่ยน่าจะเกิดก่อนการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ในอดีตวิถีชีวิตของชาวริมน้ำของคนภาคกลางเนี่ยค่อนข้างที่จะผูกพันกับอาหารทางธรรมชาติ กุ้งแม่น้ำจะเป็นวัตถุดิบหลักที่ค่อนข้างจะหาได้ง่าย แล้วก็เอามาปรุงได้หลากหลายเมนู หนึ่งในนั้นก็คือการเอามาต้มกับสมุนไพรพื้นบ้านที่มีอยู่ในครัวเรือน เช่นตะไคร้ใบมะกรูดพริกขี้หนูแล้วก็น้ำปลา เพื่อดับกลิ่นคาวแล้วก็เพิ่มรสชาติ อาหารต้มยำในยุคแรกๆเนี่ยอาจจะมีความเรียบง่ายมากกว่าในปัจจุบัน โดยเน้นรสชาติเปรี้ยวจากมะนาวหรือว่ามะขามเปียก แล้วก็ความเผ็ดร้อนจากพริก ต่อมาเนี่ยเมื่อมีการผสมผสานวัตถุดิบต่างๆ มากขึ้น ต้มยำกุ้งเนี่ยก็เลยเริ่มมีการพัฒนาให้มีกลิ่นหอมแล้วก็กลมกล่อมแล้วก็เป็นรสชาติที่เรารู้จักกันอยู่ในปัจจุบัน การที่ต้มยำกุ้งเนี่ยได้รับความแพร่หลายไปทั่วประเทศ รวมถึงเป็นที่ชื่นชอบของชาวต่างชาติ เพราะว่ามีลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์ รสชาติที่กลมกล่อม สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามท้องถิ่นทำให้ต้มยำกุ้งเนี่ยเป็นหนึ่งในอาหารไทยที่โด่งดังไปทั่วโลก ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะ บาย